Rude boy soldier.
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารล่าสุดจากเว็บไซต์ Z.com research นะครับ ก็คือเป็นเว็บเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจแล้วก็สามารถแลกเป็นบัตร True Money ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตในส่วนของข่าวสารด้วย แล้วก็จะมาสอนวิธีการสมัคร แล้วก็วิธีการถอนเงินด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยก็มาดูประวัติที่ผมได้ทำการถอนไปจากเว็บนี้นะครับ ก็คือผมถอนเนี่ยวันที่ 28 นะครับ ก็จะให้ดูประวัติในแอปนะครับ อันนี้เป็นแอปนะ ก็ผมถอนไปวันที่ 28 เดือน 1 ก็คือวันที่ 28 ที่ผ่านมานี่เองนะครับจำนวนก็คือ 50 บาทนะครับ เป็นบัตร True Money นะ โอเค รหัสบัตรเนี่ยก็ได้ส่งมาวันที่ 29 นะครับ วันที่ 29 ที่ผ่านมานะครับ ก็คือที่ผมถอนไปเนี่ย ผมแลกมาเนี่ยก็คือวันที่ 28 มันตรงกับวันพฤหัสนะครับ แล้วก็รหัสบัตรเนี่ยส่งมาให้ผมเนี่ยวันที่ 29 หรือว่าวันศุกร์นะครับ ก็เว็บนี้เนี่ยปกติเนี่ยรหัสบัตรเนี่ยมันจะส่งให้ภายในวันศุกร์นะครับนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่ามันเติมได้จริงไหม แล้วก็มันได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ โอเค ก็ให้เรานะครับทำการกดคัดลอกรหัสตรงนี้เลยนะครับ กดคัดลอกไปเลยนะครับ วิธีการเติมนะครับ ก็ให้เรานะครับเอารหัสตรงนี้นะครับ ไปใส่ใน ช่องที่เติม True Money Wallet นะครับ ก็คือเป็นช่องที่เราต้องใส่รหัสบัตรนะครับ ก็ให้เราทำการเอารหัสที่อยู่ในนี้ แล้วก็ไปใส่ ใน True Wallet ได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ว่ารหัสบัตรเนี่ยตรงกันไหมนะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กดยืนยันนะ โอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็เติมเรียบร้อยนะครับจำนวนเงินที่ได้จริงๆ ก็คือ 37 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมี กิจกรรมแจก wallet อันนี้ด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากได้ wallet ฟรีๆเนี่ยก็ พยายามดูคลิปให้จบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกกติกาอะไรต่างๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูในเว็บไซต์ก่อนนะครับ อ่ะก็เว็บนี้เนี่ยล่าสุดนะครับสามารถสมัครได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสมัครนะ ก็ทางแอดมินเนี่ยได้แก้ไขในส่วนของขั้นตอนการสมัครแล้วนะครับ โอเค วิธีการสมัครนะครับให้เพื่อนๆทำการกดลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับแล้วมันจะมาหน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้เลยนะโอเคให้เพื่อนๆนะครับทำการเลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับแล้วก็จะเจอกับเมนูแบบนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีช่องให้ใส่เป็นบัตร เป็นรหัสเลขบัตรประชาชนด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทางแอดมินได้เอาออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเควิธีการสมัครก็คือให้เราใส่อีเมลนะครับที่เราสมัครแล้วก็เราใช้ได้จริงนะครับโอเคแล้วก็ช่องที่ 2 กับช่องที่3เนี่ยให้เพื่อนนะครับทำการใส่รหัสผ่านนะครับก็ตั้งไปเลยนะครับรหัสผ่านก็ตั้งให้มันยากๆหน่อยแล้วก็จดบันทึกไว้นะครับช่องที่4เนี่ยก็ให้เราเลือกจังหวัดไปเลยนะครับใครที่อยู่จังหวัดอะไรก็เลือกไปเลยแล้วก็วันเกิดนะแล้วก็เลือกเพศด้วยนะครับวันเกิดกับรหัสผ่านเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าตอนที่เราจะถอนเงินเนี่ยเราต้องใส่ด้วยนะครับก็ให้เราจำเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็วันเกิดเนี่ยต้องใส่ให้มันถูกแล้วก็เป็นความจริงด้วยนะครับโอเคแล้วก็เลือกเพศไปเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครเข้าไปได้เลยนะครับโอเคหลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครปุ๊บเนี่ยมันจะมี pop-up แบบนี้เด้งขึ้นมานะครับให้เพื่อนนะครับทำการกดเพิ่มเลขบัตรประชาชนไปเลยนะครับเพราะว่าตอนที่เราจะถอนเงินเนี่ยเราต้องใส่เลขบัตรประชาชนด้วยนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะโอเคก็ให้เพื่อนนะครับทำการกดเพิ่มเลขบัตรประชาชนเข้าไปแล้วก็ไปใส่รหัสบัตรประชาชนของเรานะครับ13 หลักนะโอเคก็ประมาณนี้เลยวิธีการสมัครนะครับ โอเควิธีการหาคะแนนของเว็บนี้เนี่ยก็คือการทำแบบสอบถามหรือว่าทำแบบสำรวจนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คงจะรู้จักไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยก็ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมดูนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับให้เราทำการทำแบบสำรวจเพื่อสะสมคะแนนตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนที่เราจะถอนเงินเนี่ยให้เรากดแลกของรางวัลตรงนี้เลยนะครับตัวสีเหลืองนะครับกดเข้าไป โอเคนะครับเมื่อเรากดแลกของรางวัลเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับก็ให้เรานะครับเลือกเลยนะครับว่าเราต้องการแลกอะไรนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นบัตร True Money นะครับให้เรากดติ๊ก True Money เข้าไปเลยนะครับส่วนรางวัลพิเศษเนี่ยก็จะมีพวก iPhone จะมีพวกของกินนะครับโอเคให้เราเลือกเป็น True Money เลยนะครับถ้าเราจะแลกเป็นบัตร True Money นะโอเคแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ โอเคหลังจากที่เรากดยืนยันปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาหน้านี้ต่อนะครับให้เราเลือกคะแนนตรงนี้นะครับก็คือเว็บนี้เนี่ยขั้นต่ำก็คือ170คะแนนนะครับจะได้อยู่ที่50 บาทนะครับแล้วก็สูงสุดก็คือ490คะแนนจะได้อยู่ที่150 บาทเป็นบัตร True นะครับโอเคก็เลือกได้เลยแล้วก็ใส่เป็นเลขบัตรประชาชนตรงนี้นะครับก็ตามที่ผมได้บอกไปเลยนะครับว่าตอนที่เราจะแลกเนี่ยเราต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับแล้วก็วันเกิดเนี่ย กับรหัสผ่านเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใส่ไหมแต่ว่ารหัสผ่านเนี่ยต้องใส่แน่นอนนะครับโอเคก็ให้เพื่อนลองทำไปเลยนะครับโอเคนะก็มันก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เว็บนี้เนี่ยมันมีเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะครับ ใครที่อยากดาวน์โหลดเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ ในส่วนของ iOS เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่ามีไหมนะครับ ก็ในแอปเนี่ยทำแบบสอบถามได้สะดวกมากนะครับทำง่ายมากด้วยนะครับ โอเค ก็ไปโหลดกันใน Play Store ได้เลยนะครับหรือผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปแล้วก็ลิงก์สมัครไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปผมได้เพื่อนๆก็กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับผมก็จะมาบอก กิจกรรมแจก wallet นะครับ ผมก็จะมาแจก wallet ให้นะครับจำนวน 10 คน จำนวนเงินก็คือ 50 บาทนะครับ โอเค ใครที่อยากได้ wallet เนี่ยก็ กติกาง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 150 ไลค์นะครับ 150 ไลค์นะ ก็ใครที่กดไลค์แล้วนะครับ ก็ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับทำการกดไลค์1ถึง150 ไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ wallet ไปฟรีๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ สร้างซอง wallet นะครับ ถ้ามีคนกดไลค์ให้ถึง 150 ไลค์เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ที่ชุมชนนะครับ ก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็กดติดตามช่องเงินฟรี ชาแนล เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการหาเงินฟรีกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ